เออไม่ใช่ครับนั่น
อ่ะคุณคุณตาคุณตาแต่งเพลงเอาไว้
เริ่มงงแล้ว ปู่ครับ
เบอร์คุณปู่อ่ะหนึ่งงงเป็นอะไรกับตาเนี่ย คุณตกลงคุณตาใช่ไหมคุณปู่อ๋อโอเคคุณปู่แต่งเพลงเอาไว้เป็นที่รู้จักกันในชื่อเพลงว่า
คุณปู่ครับ โปถึก มีเพลงหนึ่งที่ผมรู้จักจริงคุณปู่แต่งหลายหลายเพลงครับประพันธ์เพลงให้
อืม
ในหลวงด้วยเพลงพระพระราชนิพนธ์ แต่เพลงที่ผมจำได้ก็มี เพลงหนึ่งครับดับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อรักริษยาครับ
โอ้ย ฟ้าไร้จันทร์ใช้ส่องแม่นว่า
อ่าใช่ ใช่ครับ
ร้องได้ไหม เพลงปู่ตัวเอง
ได้ครับต้องเปิดเนื้อก่อนครับปู่ผมภูมิใจครับเพราะจำเนื้อไม่ได้
อ่าได้ ครับ พอๆกับพ่อพี่อ่ะ เพราะเพลงพ่อต้องเปิดเนื้อ นะครับ
ก็ขอเพลงเข้ามาได้นะครับไม่งั้นผมก็ไม่ทราบว่าแฟนๆฟังเพลงแนวไหนกันเพลงใครที่เอ่อเป็น
ครับ ใช่ใช่
Top Request หรือว่าชอบฟังมากที่สุดนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
นะ เพราะว่าต่อไปนี้น้องน้องเอจะมาฝังกายอยู่ Goodideatv คอยรับใช้ให้ความบันเทิงนะครับ
ครับ
ทุกวันพฤหัส
จะมาขายกาแฟด้วยครับในอนาคต
จะมาขายกาแฟอ้าวตายจะมาแย่งลุงทอมละ <laughs> อ่ะเพลงต่อไปนะครับฝากน้องเอไว้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะเจ้าให้ช่วยกันดูแล น้องชายคนใหม่ของ Goodideatv นะครับ
ขอบคุณครับ
กับบทเพลงซึ่งแหม เพราะเหลือเกินรักริษยา